โอ้โห เบอร์สิบสี่คนนี้กันผมมาอย่างหล่อคนนี้เบอร์สิบสี่ น้องนาโมว่าไม่แน่ใจ เนโม น้องนาโมนะโอ้โห มาแล้วหรือมีสองสาวสองสาวของทีม เค เค เอฟ ซี ลงเป็นเซนเตอร์แบ็ก ของ เค เค เอฟ ซี นะครับ น้องๆสองสาวที่น่ารัก
รุ่นยูสิบนะครับมุมตัด
นี่ในรุ่นอายุสิบปีนะครับส่วนคู่ต่อไปก็จะเป็นการแข่งขันในรุ่นอายุเล็กที่สุดครับอายุแปดปี
ลงเล่นหน้าตัวจริงนะครับ ตัวบนตัวบน
เอาละครับเป็นลูกฟรีคิกของ เค เค ไซน้อย มองแล้วมองอีกมองแล้วก็ยิง โอ้โหติดยังไง สกัดออกมา เอาละครับตอนนี้ เค เค ได้บอล ของบอลโดย เค เค ไซน้อยน้องนาโมเปิดกับหลังมุมแรกยาวมา โอ้โห ขอจับมือขอโทษกันนะครับอ่าลูกนี้เป็นลูกฟรีคิกของ ทาง เค เค ไซน้อยครับ ลูกฟรีคิก
ตัด
ตรงใกล้ๆกรอบเขตโทษ
ตัด เก็บบอลกับตัวก่อน
อันนี้กรรมการบอกว่าถอยให้ตรงจุดกันนะครับ เอาละครับตอนนี้มาดูลูกฟรีคิกนะครับ ของทาง เค เค ไซน้อย โอ้โห เข้าไหมครับ โอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห ลูกฟรีคิก ยิงคมกึบ แม่นเหมือนจับวางคราวนี้
อืม
เค เค ไซน้อยขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่อย่าประมาท เค เค เอฟ ซี นะครับ มีลุกแน่นอน เค เค ไซน้อยโดนบีบโดย เค เค เอฟ ซี นะครับนี้ pressing สูงโอ้โหสวยครับ pressing ขึ้นมาสูงสำหรับ เค เค เอฟ ซี มงไม่โดนครับ หักอก มาครับ เอาละครับโอ้โห เค เค เอฟ ซี โอ้โห
ต้าน
โอ้โห กรรมการบอกว่า
สกัดตรงนี้กรรมการเป่าให้ได้ฟาวล์นะครับ
ช็อตนี้เอาไปเลยครับบุ้งครับโอ้ยได้ลูกฟรีคิกครับเอาละครับนอกกรอบเขตโทษระยะเดียวกับ
เป็นจังหวะเปิดมาตรงนี้
เค เค
ทางด้านเค
สายน้อยเมื่อสักครู่เลยครับ
เค Academy
มาลุ้นประตูกันครับระหว่าง
หน้ากรอบเขตโทษ
นะครับเบอร์เจ็ดของ เค เค เอฟ ซี Academy ฟุตบอลคลับนะครับ
ชาร์จจากเจ้าตีอยู่ที่บอล
เอาละครับตอนนี้มาดูลูกฟรีคิกเพื่อลุ้นประตูตีเสมอของ
อย่าใต้บอลเน่ง
เคเค
กลางกลาง
เอฟซี
กลางประตูเลยนะครับ
ครับการเป่ายิง โอ้โห
แล้วก็ยิง
ชนคานครับ
บอล การดังสนั่น
บอลเฉียวไปนิดเดียว
ว่าเดี๋ยวไปนะครับ
ออกหลังไป
ถือเป็นว่าเป็นการยิงฟรีคิกที่สมบูรณ์แบบ
ก็ถือว่า
ตอนนี้ เค เค ไซน้อยก็ไม่เล่นเกมครับนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผู้เล่นกองหลังบอกขอเตะเอง เปิดมาน้องนโมครับ จับบอลยังไงครับนโมยังไง
เกมมาใหม่ของทางด้านฝั่งไทยน้อย
บางได้โดย ไปแล้วครับไปแล้วเบอร์ยี่สิบสี่โอ้โห
แต่ก็เสียบอลให้กับเค เค Academy บอลอยู่ที่บาส
โอ้โหเบอร์ยี่สิบสี่โอ้โห
บาสเลี้ยงบอลมา
โอ้โหสกัดออกหลังไม่ได้
ก็โดนสกัด ออก
เป็นลูกเตะมุมครับ
หลังสนามไปได้โดยผู้เล่นหมายเลขสี่ทางไทยน้อย
ตอนนี้ เคเคเอฟซี มีแรงฮึดขึ้นมาแล้วครับตอนนี้น่ากลัวจริงๆ เป็นลูกเตะมุมของ เค เค เอฟ ซี ครับฝั่งซ้าย เปิดมา
มาตรงนี้
โอ้โห้จะยิงเข้าเลย
โอ ย
จังหวะ corner kick ตรงนี้บอลมันฮุกไปแต่ก็หลุดเสาสองไปนะ
โอ้โหเบอร์เจ็ดนี่ไม่ธรรมดาเลย หลอกยิงหลอกยิง
โอกาสลุ้นเลยทีเดียวนะ
เอาละครับผู้รักษาประตูบอกไม่เตะให้เพื่อนเตะดีกว่า อันนี้ยังสกอร์ยังคงหนึ่งประตูต่อศูนย์นำโดย
ลูกตั้งเตะ
เค เค ไซน้อย
ไปหน่อย
เปิดมาโอ้โหจับบอลลงเพื่อนมาหักบอลมา
โอ้
หลบโอ้โหน้องคนนี้สกัดอย่างสวยผู้สาวของเรา
ออกมาได้ก่อนบอลล้มไปที่
กล้าให้กล้าผ้ากล้าผ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไปไอ้รู้ไอ้รู้ครับโอ้โหโอ้โห
หน้า
โอ้โห
ก็สกัดไวโดยที่ไม่ได้ตก
เท้าไปก่อนบอลนะครับบอลยังอยู่ที่เดิม เป็นลูกทุ่มของ เค เค เอฟ ซี ครับ ทุ่มมาให้กับเบอร์ยี่สิบสี่ปัดเข้ามาโอ้โห ระวังกันนะครับเป็นพื้นปูนนะครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับ
เป็นลูกตั้งเตะ ทางด้าน กรอบเขตโทษ
อันนี้กองหลังมองยาวนะครับ จะเล่นสั้นหรือเล่นยาวนะครับ เปิดมา
มาลูกนี้ พาบอลมาได้
มาแล้วครับ เคเค เอฟ ซี โอ้โหล็อกสวยเบอร์เจ็ด
ตบจังหวะแรก
เบอร์เจ็ด
แล้วก็พุ่งเปิดตรงนี้ยิง
โอ้ ไม่เข้า
แต่บอลมันหลุดเสา
ตายตาข่ายข้างหลังครับไม่
นิดเดียวนะ
เป็นลูกตั้งเตะจากประตูของ เค เค ไซน้อย
อามินไปอามินไปอามินได้เลยอามินได้เลย
ทีมเค
อามินได้เลย
เค ซี Pressing
เออนั่นแหละ
โหได้ผลขนาดนี้
ของบอลได้ก่อนมิโอของบอลได้ก่อนของบอลได้ก่อนลูก
บอลได้จากแดนกลาง
เออของบอลได้ก่อน
เบอร์แปดเบอร์แปด
นั่นแหละดีมากไป ดีมาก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 ทุ่มทุ่มทุ่มมิโอทุ่มทุ่มไปหน้าทุ่มไปหน้า
เป็นอะไร
ทุ่มไปหน้าลูกทุ่มไปหน้าอย่ายกขา ทุ่มไม่ถูกอย่ายกขาดิ
ทุ่มมาให้กับ เบอร์อะไรบ้าง
มุมมุม
เอาอันนี้ โอ้โห
เอ้าจังหวะนี้ บอลยังล้นที่ทางด้านมุมตัด เก็บบอลจ่ายเทิร์นมาด้านหลัง
โอ้โหสกัดได้ลูกของเรา
ของบอลได้ก่อน
ด้านนีโอส่งมาให้นบอานิโอ
เอออย่าล้น นั่นแหละ
อืม
แล้ว
กล้าเล่น
จิ้มไว้นะตรงนี้
กล้าเล่นเออกล้าเล่นเออกล้าเล่นดีมาก ดีมาก
จ่ายไปแต่ก็ไม่ถึงทางด้านอามี
มุมตัดพร้อมหน่อย
ซ้ายยาวมา
ก็เคลียร์ยาวลูกนี้
มุมตัดพร้อมหน่อยมุมตัดพร้อมหน่อยดิข้างหน้าน่ะ
เป็นลูกทุ่มครับ
เป็นลูกทุ่มของทางด้านฝั่ง
มีการเปลี่ยนตัวจากทางเค
เค เค Academy
เคเอฟ ซี ครับ น้องๆคนไหนรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วยกมือบอกโค้ชเลยนะครับอากาศมันร้อนนะครับ ไม่ไม่ฝืนร่างกาย เอาไปแล้วเปิดเบอร์แปดสิบแปดอุ้ยล็อกมาเค โอ้โหเธอไปหนึ่งที
จังหวะนี้เจ้าตี
ไม่ธรรมดาไอ้หนูคนนี้
ดีมากตี
ตีดานเทิร์นเลี้ยงรอบมาบอลเลี้ยงไปด้านหน้าจังหวะ
ดีมากตี
โอ้ย
นี้แม่
เม็ดเดียว
บอลมันฉลับนะครับ
โอ้โห
มือไม่ช้าไม่สุดนะบอลมัน
แต่แล้วจังหวะนี้
อามีน
โอ้โหเบอร์เจ็ดตะกี้ซีดานเธอไปหนึ่งรอบสับไปหนึ่งที
นิดเดียวนะครับแม่จังหวะพาบอลขึ้นมาของเจ้าตีตรงนี้
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่น
เป็นลูกเตะมุม
ตัด
เลยเล่นสั้นเล่นเลย
ของทางเคเค เอฟ ซี ครับ
ซัดมี
เล่นเลย
คอร์เนอร์ของ
บอกมาหน่อย
เออ
ทางด้าน
เปิดไปแล้ว
นั่นแหละ เอ้ย
อ่า
โอเคโอเค
อาจารย์มาครับโอ้โหอาจารย์บอกว่า
แต่จังหวะนี้ ผู้ตัดสิน
ได้ฟรีคิก
เป่าให้ฟาวล์ของทางด้าน
มุม
เค เค
พัด
มุมตัด
Academy
ซ้าย
เออ
ย่อยๆไปเลย
ตีอะไอ้ตีไหมไอ้ตีไหม
เป็นลูกฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษ
ลงกรอบบอล
ลูกจุดเดียวที่ทีมเคเค
ไม่ต้องแล้วเขายืนบังแล้ว
ก่อนหน้านี้มีโอกาสลุ้นไปแล้วนะครับมุมตัด
ไซน้อยได้ประตูนะครับ
เขายืนบังแล้ว
ครับฟรีคิกครับ
มาดูลูกอีกอันนี้ครับผม จะมีสูตรในการเล่นฟรีคิกลูกนี้ไหมครับ number เจ็ดบอกว่ารอแล้ว
มาลุ้นจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยิงลูกนี้ เข้าไปนะครับ
โอ้ยิงโดนทะลุตาข่ายขาด
ดีมากดีมาก
โอ้โห
ยิงเฉียดเสาแรกไปเลยนะครับ
บอกแล้วว่า ปิดมุมมาปิดมุมหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โหสองลูก
แรงแตกนะครับ
กรรมการเฝ้าชา
นี่เกิดจาก
เสมอ
หรือเปล่า
ลูก
มาได้ของ
set play เท่านั้นนะ
เค เค Academy
set piece เท่านั้นเลยครับนี่ลูกฟรีคิกทั้งสองลูก
เล่นแล้วไม่เยอะเลยวะ
เอาละครับตอนนี้กลับมาที่
มันเป็นทีมเยอะเลยอะไร
เออ
เสมอแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
เลยอามิน อามิน
เข้า
ครับ
รออะไรอ่ะ
เร็ว
โอ้โหรุ่นอายุสิบปีของเคเค
นั่นแหละ
เอฟ ซี นี่ไม่ธรรมดา
บอลมาอยู่ที่หมายเลขหก น้อยจ่ายมาทางขวาแม่ ไม่ถึงผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ บอลหลุดเส้นข้างสนามไปเป็นลูกทุ่มของ เค เค Academy
เค เค เอฟ ซี หนึ่งครับ เคเค
ไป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 ทันก่อนนะเร็วกว่าเร็วกว่าเร็วกว่า
ไซน้อยหนึ่งโอ้ไปแล้วเฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หลุดหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่ง
เออ
แล้วก็กระดกตัวข้าม
เข้าไปทั้งคนเข้าไปทั้งลูกบอลครับโอ้ย
ผ่านผู้รักษาประตูของทางด้านไซน้อยไป
โอ้ต้องชื่นชมในความทุ่มเทของกองหลังคนนี้มาก
เป็นประตูที่สอง
ดีมากเต๋
แม้ว่าจะสกัดไม่ได้แต่ก็ยัง
เป็นประตูที่สอง
ซับคูณ
มีความตั้งใจจะสกัด
ของเจ้าตัวนะฮะ
สอง
นำไปแล้วครับสองประตูต่อหนึ่ง
ขึ้นนำจนได้ของทางด้าน
โอ้โหเค เค เอฟซี
เค เค Academy
พลิกขึ้นมานำ เหลือจะเชื่อครับตอนนี้ เอาละลูกเกมตอนนี้ เค เค เอฟ ซี เหนือกว่าอยู่นิดหน่อยครับตอนนี้ เค เค ไซน้อยต้อง รีบแก้เกมนะครับตอนนี้ลูกเกมเป็นรองอยู่นิดหน่อย
โอ้โหจังหวะนี้ ยิงจากแถวสองครับ
โอ้โห ยิงจากนอกกรอบ นอกกรอบเข้าไปแล้วครับสอง
ผู้เล่นหมาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ประตูต่อสองโอ้ยไม่มีใคร ยอมใครเลยครับตามตีเสมอได้จากรองเท้าสีเขียว ยิงครับไปได้ครับสาม
พยายามปั่น
กล้าเล่นกล้าเล่นกล้าเล่น
สองประตูต่อสอง
เออกล้าเล่น
เออ
โอ้โหคู่นี้
ดีมากตีดีมาก
เล่นได้
สนุกมากๆครับมีประตู
ดีมาก
เยี่ยม
กันต่อเนื่อง
กล้าเล่นพลิกจี้เลยจี้เลยจี้ขวาจี้ขวาขยับ
เปิดเกมแรกกันไม่กลัวเลย
มาครับเกมกันต่อจังหวะ
เอาครับเอาเบอร์เจ็ด
ดีมาก
นี้เจ้าตีพาบอลไปข้างหน้าแต่ก็จะจิ้ม
ขอหน่อยโอ้ย
กล้าเล่น
ให้อามีน
น้องโอ้โห
กล้าเล่นกล้าเล่น
ถึง
จะเอาจะหาคืนถึงแล้ว
บอลล้นไปที่มือ
โอ้ย
ทิมทิม
โอ้โห โอ้โหใจน้องสู้มากเลย
ได้ตีได้ตีได้
เอาละครับเอาครับ
เยี่ยม
เป็นลูกเตะมุมของทาง เค เค ไซน้อยนะครับ
ทางด้านฝั่ง
เสมอกันนี้อยู่สองประตูต่อสองนะครับ
เคเคไซน้อย
เวลาการแข่งขันก็ ดำเนินมาครึ่งทางแล้วใน quarter แรก
คอนเนอร์มา
เอาครับ มาแล้วครับ เค เค เอฟ ซี มาแล้วครับ
ดีมากดีมากเต้นดีมากเต้น
มาแล้วไอ้หนูคนนี้โอ้โห
ดีมากเต้น
โอ้โหเร็วเหลือเกินมาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โห
ดีมากเต้นดีมาก
เบอร์สามของเราโอ้โห
จังหวะ
เพื่อนบอกส่งให้ผม
เก็บ
ดี
บ้างครับ
แล้วก็โดนเคลียร์ไปได้โดย
มากเต๋ โอเค
ผู้เล่นของทางไซน้อยจิ้มออกเส้นข้างไป เป็นลูกทุ่มของทางด้าน เค เค Academy บอลยัง
บอล
เบอร์
อยู่
บอล
เจ็ดโอ้โหสไลด์ออกไปได้ครับ
ที่ เป็นลูกทุ่มของฝั่ง เค เค Academy
ถูมานะ กล้าเล่นอามิน ดีมากอามินดีมากอามิน
โอ้โหลงสวย
ดีมากเต๋
นี่ลูกเกมสูสีครับ
โอเคประตูประตูเสร็จเลยอ่า
ที่ไหน
อ่านกันมั่วเลยทีนี้
ลูกตั้งเตะนะครับตอนนี้ เค เค เอฟ ซี ตั้งขึ้นมาโดยคุณผู้หญิง
อามีมาช่วยอามีมาช่วย ไปช่วยอามีช่วยอย่าพูดกันอาอามีฝั่งนั้นแหละ
เคเคไซน้อย ตรงกลาง
บอลมันกระดอน
ตะคุบไม่ได้ครับผู้รักษาประตู
ออกเล่นหลังสนามไป คอร์เนอร์ของฝั่ง เค เคไทรน้อย
เออใช่ใช่ เอาเอานีโออ่ะ ไปได้รามินทิ้งที่ได้
ที่
เคแต่บอลได้จากแดนตัวเองครับผม
ไม่ได้เปรียบนะครับเป็น
ล็อกมาครับ
พัก
อ่าจังหวะโต้กลับอามีน
สกัดได้โดย เค เค ไซน้อย
ที่พื้นที่ฝั่งซ้ายโดยผู้เล่นหมายเลข
ไป ไปดิให้ดิ
จิ้ม
ไปนะหมายเลข
ไปดิไปดิไปหนึ่งหนึ่งนะ
ไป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 
ครับเค
เดิน
เหลืองเล่นเหลืองเล่น
ไปมาอิม ให้ใจลึกนะ ขยับ
ดีมากดีมากลูก ดีมากลีโอดีมาก
อิมอัพสองห้าสอง
อามีพร้อมเซตบอลอามี
เช็คเอาไหมเช็คเอาไหม หัก
เสียบัตรกร
มาเคเคโต้กลับมา
แต่ก็ไม่ถึงมุมตัด
เอาละครับตอนนี้ลูกเกมอยู่ตรงแดนกลางครับสูสีครับ โอ้โหเข้าสามคนเลยครับ
ระวังด้วยลีโอ
ตัดเกมไปได้ก่อนนะครับ
จับมือขอโทษเพื่อนเลยนะครับ
ฝั่ง เค เค Academy
เป็นลูกฟรีคิกนะครับจากแดนกลางนะครับของทางเค เค ไซน้อยรอฟังเสียงสัญญาณกรรมการนะครับ
เฮ้ยสามคนนะไปยืนทำไมอ่ะ
ตั้งบอลตรงจุดนะครับ ยิงหรือเปิดครับยิง
เออ ดีมากซ้ำ เดิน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 อามินเดินอามินเดินอามินเดิน
เอาเคเคซีตรงขึ้นมาให้เคเคไซน้อยตั้ง
อามินเดินอย่าพูดเดินเร็วเดินเร็วเดินเร็วอามิน
คือหมายเจ็ดแปะให้ร้อยสิบสี่
โอ้โหย
ดีมากตีเออโอเค
ได้ครับโอ้
จาน
โอเค
โอ้โห
บอลได้
ตี
ถ้าเป็น
จังหวะนี้
ตีตีนั่นเอง
แผนไม่ดูว่าโอกาสหลุดสามหลุดแน่นอนครับ
ตีเอาหนูดิตี
หมายเลขหก
ตัดสินใจสกัดกลาง
ตีวัดเลยตีวัดเลย
สนามก่อนครับตอนนี้เป็นลูกฟรีคิกของ
มันตีนักมัน
เค เค เอฟ ซี ครับ
ย้อยๆเลยตี
รอฟังเสียงสัญญาณจากกรรมการนะครับน้องๆตรงจุดตั้งบอลตรงจุด
ลูกฟรีคิกทางด้าน เคเค
รอฟังเสียงสัญญาณจากกรรมการนะครับ
เราที่จะมาหรือว่ามีลุ้นเลยนะ
เอาตอนนี้ เค เค มารุ้นประตูขึ้นนำอีกครั้งครับจากลูกฟรีคิกในแดนกลางครับ
เขตโทษ
ตีเตะใต้บอล
ที่โยนยาวหรือมีสูตรหรือเปล่าครับตอนนี้
ดีมาก
โยน
สวย
ยิงไกลลูกนี้
โอ้โห
ดีมากเตะ
ลูกนี้ ยิงแบบโรนัลโดครับโอ้โหย้อยเข้าไปเลยลูกนี้
อามินไหวเปล่า หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
โอ้โหท่าดีใจเหลือร้ายทีมนี้ไม่ธรรมดา
มิน หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหมนี่
ขึ้นนำมาแล้วครับสามประตูต่อสองครับ
แบงค์หมดแล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนกับอัพเดี๋ยวหมดแล้วหมดแล้ว
ทาง เค เค Academy ฟุตบอลคลับนั้นขึ้นนำ เค เค ไซน้อย โอ้โหปัดไม่ได้โดยผู้รักษาประตู
เล่นหมายเลขหก
โอเค พักการแข่งขันในครึ่งใน quarter แรกนะครับ
ชกบอลออกมาได้ก่อน
สองลูกครับตอนนี้ยังรัดครึ่งแรก
ต้องปิดเขียนการแข่งใน ภาค quarter หนึ่ง